สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายทุกคนค่ะ วันนี้มาเจอกันในหน่วยที่ 5 เรื่องเวลานะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นวินาที นาที ชั่วโมง วัน สัปดาห์ และปีค่ะ ของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกระยะเวลานะคะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ สามารถบอกระยะเวลาเป็นวินาที นาที ชั่วโมงนะคะ เดือน ปีนะคะ ได้เนาะ การบอกระยะเวลาเป็นวินาที นาที ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน ปี ความสัมพันธ์เป็นดังนี้ ลำดับที่ 1 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีค่ะ ลำดับที่ 2 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที 1 วันเท่ากับ 24 ชั่วโมง 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน 1 เดือนเท่ากับ 30 หรือ 31 วัน ในที่นี้ให้รู้กันว่าเป็น 30 วัน 1 ปีเท่ากับ 12 เดือน 1 ปีเท่ากับ 365 วัน ถ้าไม่ระบุว่าเดือนใดหรือปีใดให้ใช้ข้อตกลงดังนี้ 1 ปีเท่ากับ 30 วัน 1 ปีเท่ากับ 365 วัน และ 1 ปีเท่ากับ 52 สัปดาห์ เราจะนำความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้มาคำนวณในแบบฝึกหัดของเราค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 4 สัปดาห์ 5 วัน คิดเป็นกี่วัน ในความสัมพันธ์ของเวลาเขาบอกว่า 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน ดังนั้น 4 สัปดาห์ก็มีวิธีคิดก็คือ 4 คูณ 7 เท่ากับ 28 วัน แล้วนำไปบวกเพิ่มนะคะ 28 บวกกับ 5 วัน ตรงที่มันเป็นเศษวันตรงนี้ รวมแล้วจะได้เท่ากับ 33 วัน ตามที่โจทย์เขียนนั่นเอง เห็นไหมคะ คิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมา โอเคนะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า 30 เดือนคิดเป็นกี่ปีกี่เดือน จากความสัมพันธ์ของเวลาบอกว่า 12 เดือนเท่ากับ 1 ปี ดังนั้น 30 เดือนจะเท่ากับเท่าใด ก็ให้นำ 30 ไปหารกับ 12 เห็นไหมคะ 30 ตั้งหารด้วย 12 12 1 12 12 2 24 เศษเท่าไหร่คะ 10 ลบ 4 เหลือ 6 เห็นไหมคะ เราก็จะได้คำตอบว่าเป็น เศษ 6 หรือ 2 ปี 6 เดือนนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหม คิดเหมือนครูนี่คิดเลยนะคะ ได้คำตอบออกมาเป็น 2 ปี 6 เดือน เวลาเราเขียนเราก็เขียนตามความเข้าใจแบบนี้ตอบครูได้เลยนะคะ ข้อสุดท้าย งานก่อสร้างแห่งหนึ่ง สัญญาก่อสร้างเริ่มวันที่ 14 สิงหา 2560 และสิ้นสุดสัญญาวันที่ 13 ตุลา 2560 งานก่อสร้างนี้ใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน เขาจะเริ่มจากครั้งแรกที่โจทย์กำหนดก่อน เสร็จแล้วเนี่ย 14 สิงหาเนี่ยมันยังไม่สิ้นเดือน มันสิ้นเดือนที่ 31 สิงหาถูกไหม เขาก็ให้มันสิ้นเดือนก่อน รวมแล้วที่ระยะเวลาที่มันสิ้นเดือนก็คือ 18 วันนะคะ นับได้เลยนะ บางคนงงเขียนเป็นปฏิทินเลยก็ได้ เขียน 1 ถึง 31 ทิ้งไว้ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 อย่างนี้นะคะ 31 ด้วยอ่ะ นับรวมตั้งแต่ 14 เลยนะลูก ไปจนถึงเลข 31 เนี้ย กลางนิ้วเลยก็ได้นะคะ มันจะได้ทั้งหมดอยู่ 18 วันพอดี โอเคนะ นะคะ จากนั้น ตอนนี้จาก 31 สิงหาไปยังกันยาก็จะเป็น 30 วันเป๊ะ เห็นไหมคะ นับง่าย เห็นไหมคะ แต่มันยังไม่สิ้นสุดสายงาน มันสิ้นสุดที่วันที่ 13 หนูก็บวกเพิ่มไปอีก 13 วันนะคะ นำเลขทั้งหมดนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบอยู่ 61 วันนั่นเอง ข้อที่ 1 ทำยังไง 2 ปีกับสัปดาห์ เขาบอกว่า 1 ปีเท่ากับ 52 สัปดาห์ ดังนั้น 52 ปีก็คือนำ 52 2 ปีก็ 2 ครั้งเห็นไหมคะ แล้วนำไปบวกกับสัปดาห์ที่เหลือคือ 28 ก็จะได้อยู่ 132 สัปดาห์นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำตอบเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับวิธีคิดนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทราบวิธีคิดนักเรียนก็จะไม่มีคำตอบอยู่ดีนะคะ ถึงแม้มีคำตอบก็ไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหน ข้อที่ 2 180 ชั่วโมง คิดเป็น 7 วัน 12 ชั่วโมง เขาคิดยังไงนะคะ เขาบอกว่าข้อ 2 นี้ 24 ชั่วโมง ใช่ไหมคะ จากมาตราเวลาเท่ากับ 1 วัน ดังนั้นเขาก็จะคิดแบบนี้คือนำ 180 ไปหารกับ 24 นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นคำตอบ หนูก็ตั้งหาร หารเท่ากับ 24 คูณนี้ขอเป็น 7 7 4 28 ทด 2 7 2 14 15 16 ได้ 168 ถ้า 24 คูณ 8 นักเรียนลองไปคูณนะคะ มันจะเกิน 180 มันใช้ไม่ได้ 10 ลบ 8 เหลือ 2 ตรงนี้เป็น 7 ลบ เหลือ 7 เศษ 12 เห็นไหมคะ คำว่า 7 เศษ 12 ก็คือ 7 วัน 12 ชั่วโมงนั่นเอง โอเคนะคะ ลบเลย เดี๋ยวนำไปคิดข้อต่อไป ข้อถัดไปข้อสุดท้าย ยาชนิดหนึ่งผลิต 12 กันยา 60 หมดอายุ 12 มีนา พศ 2563 จาก 12 กันยานี่ 9 60 ไปยัง 12 10 ก็คือกันยา 10 นี่ไม่ใช่ละ แป๊บหนึ่ง ต้องเป็นเลข 9 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็น 61 เห็นไหมคะ ได้กี่ปีแล้วคะ ได้ 1 ปีนะ ยาตัวนี้ อ้าว เพิ่มไปอีกนะคะ ไปอีก 12 กันยา 62 ตรงนี้เป็น 1 ปีนะคะ 1 ปี 2 ปีแล้วนะ 12 กันยา 62 12 กันยา 62 ต่อไปสิ้นสุดวันที่ 12 มีนา 63 หนูดู 12 มีนา 63 เพิ่มไปอีกกี่เดือนคะ กันยา เริ่มแล้วนะ ต่อไปค่ะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา 63 แล้วนะคะ กุมภา 12 กันยาตัวนี้ไม่นับนะ มันก็คือแปลมาจากตัวนี้นั่นเองนะคะ ให้เริ่มนับบวกเพิ่มเป็นตัวนี้ เป็น 1 เดือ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 น หน่วยเป็นเดือนนะคะ จะหมดแล้วนะ 12 มีค 63 สิ้นสุดงาน หมดละนะคะ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น 1 ปี ตรงนี้หน่วยเป็นเดือน นักเรียนนำทั้งหมดมาบวกกัน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน ได้อยู่ 6 เดือน ดังนั้นก็กลายเป็น 2 ปี แล้วก็ 6 เดือนนั่นเอง นี่คุณครูให้วิธีคิดไปตรงนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 5.4 นักเรียนคะ ให้นักเรียนทำคล้ายๆกับครู อย่างข้อ 1 เนี่ย 2 เดือน 11 วัน คิดเป็นกี่วันนะคะ 2 เดือน 11 วัน คิดเป็นกี่วัน เขาบอกว่า 30 วันเท่ากับ 1 เดือน หนูก็เขียนอย่างเงี้ย 30 วันเท่ากับ 1 เดือน ถ้า 2 เดือน 11 วัน คิดเป็น นักเรียนก็เขียนแบบนี้นะคะ 2 เดือนก็คือ 30 บวก 30 แล้วก็บวกกับ 11 ก็เท่ากับ 60 70 เป็น 71 วัน นักเรียนก็สรุปให้ครูนิดนึงว่า 2 เดือน 11 วัน คิดเป็น 71 วัน แล้วก็ตอบแบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างของข้อ 1 ง่ายๆนะคะ เขียนให้มันอ่านออกเขียนได้นะคะ ตอนนี้ตัวหนังสือคุณครูยังไม่สวย นักเรียนก็พยายามใช้หน่วยมาตราเวลาหรือความสัมพันธ์ของเวลาทั้งหมดนี้นะคะ มานะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ในข้อ 2 3 4 5 6 โอเคนะคะ ครูก็ให้ข้อละเท่าไหร่ดี หนูเอาเท่าไหร่ดี เดี๋ยวค่อยไปคิดว่าคะแนนมันเท่าไหร่ ทำให้หมด 6 ข้อนะคะ นี่คืองานของเรา โอเคค่ะ เจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ